สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมารีวิวกีตาร์ที่ทำจากไม้ไทยสวยงามนะครับ ไม้อันนี้ก็คือไม้จามจุรีบ้านเรานั่นเอง ส่วนที่ทำมาจากไม้ไทยก็คือส่วนไม้ด้านหลังกับไม้ด้านข้าง ที่จะโชว์ character ของเสียงแล้วก็ความสวยงามนะครับ ส่วนไม้ด้านหน้าก็จะเป็นไม้นอก เรียกว่าไม้สน เป็นประเภท spruce นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเยอรมัน spruce เป็นไม้หน้าที่ทำจากไม้เยอรมัน spruce ไม้สนนอกนะฮะ เป็นไงครับกับเสียงที่ได้ยินในท่อน intro ที่ผมเล่นให้ดูเป็น fingerstyle นะครับ intro ของ Nasorn เองเลยนะฮะ เดี๋ยวมาฟังเสียงตีคอร์ดกันก่อนจะมาบอกเกี่ยวกับวัตถุดิบในการสร้างกีตาร์ตัวนี้นะฮะ อันนี้ก็ตีคอร์ดจากน้ำหนักมือที่ผมเล่นอยู่เป็นประจำนะฮะ เป็นไงครับ sound เสียงใสดังกังวานนะครับ ไม่แพ้สเปคอื่นๆที่ทำมาก่อนหน้านี้เลยนะฮะ เอาละครับผมมาดูลีลาของกีตาร์ตัวนี้นะฮะว่ามันมีอะไรบ้างยังไงบ้างนะครับ อันนี้ก็อันดับแรกก็คือ bridge ก่อนเลยนะฮะ bridge นี่ก็จะเป็นทรงยอดนิยมที่ผมทำเลย แต่ว่าลูกเล่นมันก็จะมีตรงนี้ครับ ตรงแหลมๆตรงเนี้ย ว่าผมจะใส่ลูกเล่นแบบไหนเข้าไป อันนี้ก็จะเป็นแบบฉลุล่องตรงนี้อ่า ก็เป็น bridge ทรงเดิมที่มันเข้ากับทรง จี เอ ของกีตาร์ตัวนี้ ซึ่งกีตาร์ตัวนี้ก็เป็นทรง จี เอ แบบมาตรฐานเลยนะครับ แต่ว่าจะเป็นทรง จี เอ ที่คอเต็มไม่ทำ cutaway ส่วนตรงด้านหลังของคอตรงนี้นะฮะ ฐานของคอตรงนี้ ตัวนี้ก็จะเหลาเป็นพิเศษนะครับ มีเทคนิคใหม่ ปกติมันก็จะเป็นแหลมๆใช่ไหมฮะ แต่อันนี้ก็จะ ทำเป็น ใหญ่ๆเหลี่ยมๆแบบนี้อ่า ตัวนี้นะครับเป็นไม้จากต้นก้ามปูนะครับ หรือว่าต้นจามจุรีนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นส่วนรากนะครับ ได้ลายที่สวยงามนะครับ คล้ายๆกับอกหมีหรือว่าขนสัตว์ลองจินตนาการดูนะฮะ เป็นไงฮะ ไม้ข้างกับไม้หลัง ตรงนี้แบบสวยงามมากเลยนะฮะ ไม้ข้างก็จะเป็น ไม้ชุดเดียวกันนะฮะ ส่วนไม้หน้าที่บอกไปแล้วก็คือเยอรมัน spruce นั่นเอง nut กับ saddle ตามมาตรฐานของกีตาร์ก็จะเป็นกระดูกนะฮะ แล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็นลวดลาย เดี๋ยวผมจะซูมภาพชัดๆให้ดู นะฮะอันนี้ก็จะเป็นรูปหมี รูปต้นสน รูปภูเขา แล้วก็หมีกำลังใช้ชีวิตอยู่ตามธรรมชาติ ก็คือหากินตามธรรมชาตินะครับ มันก็ เป็นสัตว์ที่กินเนื้อปลานั่นเอง อ่า อันนี้ก็จะเป็น ลายเท่ๆจากเล็บข่วนของหมีนั่นเอง อ่า สุดพิเศษกับตรงนี้ครับ dot ด้านข้าง อันนี้ก็จะทำจากทองเหลืองนะฮะ อ่า สังเกตให้ดีๆ มันก็จะเป็นจุดที่เป็นคล้ายๆหลอดทองเหลืองนะฮะ เอามาหั่นแล้วก็มาฝังลงไปแบบนี้ อ่า fingerboard ก็เป็น ebony นะครับ แล้วก็ headplate ก็ ebony ตัวนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับ ตรงนี้ถ้าใครที่สนใจอยากจะรับไปดูแลนะครับ ตรงนี้ก็สามารถเพิ่มลายลวดลายหรือว่าสลักชื่อของเจ้าของลงไปได้ อ่าสำหรับกีตาร์ตัวนี้ คอเป็นไม้ห้าชิ้นนะครับ ตรงกลางเป็นมะฮอกกานี ส่วนด้านข้างก็เป็นสะเดา มีแอบลายนิดหน่อยนะครับลายก็คือลายขวาง ตรงนี้ก็จะเห็นชัดเลยนะครับ ลองส่องแสงดูนะฮะ ตรงด้านข้างเนี่ยจะเห็นลายชัดเลย ไม้ห้าชิ้นนะครับ เป็นคอให้ความแข็งแรงทนทานนะครับ ลูกบิดอันนี้ก็จะเป็นลูกบิดที่ใส่สำรองไว้ก่อนนะฮะ ก็รอเจ้าของมาเปลี่ยน ใครที่อยากเป็นเจ้าของกีตาร์ตัวนี้นะครับ งบอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน อ่ะถ้าใครงบถึงแล้วก็อยากได้ตัวนี้ไปดูแลไปสะสมนะครับ เป็นกีตาร์ที่ทำมาจากไม้ไทยนะครับ ไม้ด้านข้างด้านหลังทำมาจากไม้ไทย จากต้นก้ามปูหรือว่าไม้จามจุรีนั่นเอง เสียง character เสียงก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูช่วงตรงท้ายส่วนก้น อ่ะ อันนี้ก็เป็นไม้ไทยเหมือนกันนะครับ ส่วนก้นตรงเนี้ยที่เอามาปิดตรงช่วงต่อของไม้ด้านข้างเนี่ย อันนี้เป็นไม้กระพี้ควายนะฮะ อ่า เป็นไม้ไทยเหมือนกัน แน่นอนครับว่าทรงนี้ จะต้องมี armrest สวยงามแบบนี้ อ่า ส่วนของ armrest นะครับ ก็จะทำจากไม้ Indian Rosewood กีตาร์ตัวนี้ก็เหมาะกับเล่นได้ทุกแนวเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น fingerstyle ตีคอร์ด หรือว่าโซโล่ เดี๋ยวผมจะ intro เพลงเพราะๆมาสักเพลงหนึ่ง เพลงนี้หลายคนน่าจะรู้จักนะ เป็นไงครับ fingerstyle ก็ได้เสียงใสดังกังวานแล้วก็ character ของกีตาร์ทรงนี้ก็คือเสียงเบสจากสายเบสนั่นเองนะครับ เป็นไงฮะ เสียงเบสแบบหนากำลังพอดีเหมาะสำหรับการเล่น fingerstyle แบบให้ได้อารมณ์หนักแน่นนุ่มนวลแล้วก็ balance sound เสียงได้ดีนะครับค่อนข้างดีเลย อันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับรูปทรงของกีตาร์ด้วยนะครับ เสียงเบสเสียงกลางเสียงแหลมยังไงนะครับ ถ้าใครชื่นชอบกีตาร์ทรงนี้รูปร่างหน้าตาแบบนี้ แล้วก็เป็นกีตาร์ handmade ที่มีตัวเดียวในโลกนะครับต้องการที่จะสะสมสามารถสอบถาม Nasorn ได้เลยนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีเจ้าของนะฮะก็รอเจ้าของตัวจริงอยู่นะครับ ใครที่ชอบพี่หมีตัวนี้ก็ติดต่อทักทายกันมาได้เลยนะฮะแล้วอย่าลืมติดตามผลงานผมอยู่เรื่อยๆนะครับ ผมก็จะทำกีตาร์แฮนด์เมดที่สร้างขึ้นมาจากแรงบันดาลใจของช่วงเวลาการใช้ชีวิตประจำวันของผมเนี่ยแหละครับ รอติดตามดูนะครับว่าตัวต่อไปจะเป็นสเปคไหนแบบไหน แล้วก็ขอบคุณสำหรับคนที่ดูคลิปนี้กันจนจบนะครับสำหรับคลิปนี้ก็แนะนำไว้เพียงแต่เท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม